พระพุทธคุณนะครับจุดเทียนไทยเพื่อเป็นสิริมงคลเอาเทียนมาลูก
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุตโร วโร สังโฆ มา ทัพพราโท จะเอ เต ตังรัตนาตยังเอ ตัสสา นุภาเว นัสสะ พะทุกขาอุปัทวา อันตรายา จนาสันตุสัพพะโส ทิ ภาวันตุ เต
อ้าวโยมที่ เอาสตังค์ใส่มือไว้นะ เดี๋ยวเราก็ไปทางนี้จะถวายสังฆทานก็ถ้ามา ถ้าถ้าลุกไม่ไหวก็ส่งฝากฝากกันมาได้เนาะมาคนแล้วอ้อมมาทางนี้แล้วก็ไปรับสังฆทานมาถวายกันจันแจ้ทางโน้นก็เข้าทางโน้นนะครับทางโน้นมาทางโน้นรับเอากล้องไทยกล้องไทยลุกเอาออกเลย กล้องตรงนั้นครับออกเลยครับเดี๋ยวจะไปรับสังฆทานเอาตังค์ใส่ในบาตรครับเอาที่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทเชิญนะครับ เอาเลยเอาลุกมาเลยแล้วก็บาตรใส่ตังค์ใส่บาตรแล้วก็มาถวายตรงนี้ ถวายพระอาจารย์แจ้ เออวันนี้ถวายสังฆทานอาจารย์แจ้ สุดยอดครับเอาสาธุทำท่าครับเนี่ยออกนี้เอาออกไป ฝากมาก็ได้เนาะรวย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  อาจารย์เนรจะพูดอะไรไหม วันนี้ถวายสังฆทานกับอาจารย์แจ้พระเกจิดัง ดังที่สุด ผมต้องบอกอาจารย์แจ้ บอกอาจารย์เนน
อะไร
เราแก่แล้ว
วันนี้
เราแก่
ถือว่าได้ ถวายมหาสังฆทานกับอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสัตว์ตอนนี้ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในเมืองไทย นะหลวงพ่อแป๊ะสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้บอกกันก่อน นะ อาจารย์แจ้นี่ดังมากนะแล้วก็ ผมนี่รับประกันเลยว่าเป็นพระที่ดีจริงๆนะเพราะว่าผมรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนบวชนะ
ดีดีจริงๆอะไรอ่ะบอกว่าหน้าท่านนิมนต์มาจะไม่มาแล้ว
อ้าว อะไร ผมนี่ผมยังคิดอยู่ว่าถ้าถ้านิมนต์ไปอาสมอาจารย์แจ้จะไปก็คิดอยู่นะเออ คือจริงๆแล้วต้องบอกกันเลยว่า นะเป็นพระที่ ค่อนข้างจะเขาเรียกเป็นพระนักพัฒนาด้วยนะและท่านก็เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ก่อนบวชแล้วนะเออพอมีโอกาสได้บวชก็ถือว่าพัฒนาแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปในตัวนะบางครั้งหลวงพ่อแป๊ะ บางครั้งมันเป็นอย่างนี้
ใส่รองเท้าเดินเลยครับใส่รองเท้าเดินครับใส่รองเท้าเดินเลยครับ
มันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อ
ครับ
บางครั้งฆราวาสไม่รู้ปัญหาของพระ ใช่ไหม บางครั้งเราก็คิดว่าพระนี่หาเงินอย่างเดียวใช่ไหมแต่เรามานั่งคิดดูดิว่าค่าน้ำค่าไฟโอ้โหทุกอย่างมีหมดเลยเออและ
ใส่รองเท้าเดินครับใส่รองเท้าเดินครับอนุโลมอโหสิ
ดังนั้นเราก็ทำบุญกันระวังโดนเทียนนะโยมนะ เออระวังโดนเทียนมีปัจจัยก็กำใส่มือถวายใส่บาตรนะกำใส่มือ และถวายใส่บาตร นะ เออ กำใส่มือ ถวายใส่บาตรไป นะลูกขอให้รวยขอให้รวย นะ ลดวิบากกรรมนะเอออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะลูก นี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นวันที่ดาวมฤตยูย้ายแต่ก็เป็นมงคล เป็นมงคลเพราะท่านได้มาทำความเป็นมงคล
ในรอบสามปีวัดนี้วัดวันนี้วัดแตก
ในวันนี้
อาจารย์แจ้มาอาจารย์ฤาษีเดชาพุทธคุณมาปู่เทียมมา
อืม นี่ไง
อาจารย์กิษณะมาปู่เทมาแล้วก็อุปชาของหลวงพ่อแจ้ก็มาอาจารย์แจ้
เออ ครับ อ๋อ
วัดโพก็มาด้วย รักเคารพกันสูงสุดเลย
สาธุ
อาจารย์หมูก็มาอาจารย์ดุสิตก็มาใครอ่ะ
ครับ แล้วเมื่อไหร่จะไปมาแล้วเมื่อไหร่จะไป
อ่าไงไงก็เมตตาตะแป๊ะหน่อยเนาะ
ครับ โอ้โหเป่าจนลมหมดแล้วเนี่ยผมอะ
อ่า บอกอาจารย์แจ้หาเงินซื้อที่เงินผม ยี่สิบไร่สามสิบล้าน เกี่ยวกับเรื่องซื้อที่ส่งที่ ประมาณห้าหกสิบล้าน
ก็ วันนี้ นะก็ถือว่าได้รับบารมีจากพ่อเทียมนะครับซึ่งเป็นเกจิคฤหัสถ์จอมขมังเวทนะถือว่าเป็นปรมาจารย์นะวันนี้ได้เมตตา มาวัดสว่างอารมณ์นะก็นะถือว่าเป็นความเมตตาอย่างสูงนะครับและก็ทุกๆท่านถือว่ามีโอกาสอย่างสูงมากนะวันนี้พระเกจิอาจารย์นะมารวมตัวกันนะณ วัดสว่างอารมณ์นะญาติโยมก็มากันเยอะแยะมากมายนะลูก
จะลงตัวลงลงหัวก็ดี
รวมตัวดีกว่ามารวมหัวมันจะดูไม่ค่อยดีนะเอาไปรวมตัวจะดูดีกว่า นะสาธุ นะก็ขอให้ลูกหลานที่มาในวันนี้นะหมดเคราะห์หมดโศกนะวันนี้ยังได้รับบารมีจาก
พอ หลวงพ่อถูกวัดโพก็บอกหลวงพ่อถูกก็มา
เขามาด้วย
มาหลวงพ่อสะกิดมาข้างหลัง
อ๋อ อ๋ออยู่อยู่ข้างหลวงพ่อวัดโพนะ
วัดโพ
อ่า ครับแล้วก็ได้รับบารมีจากท่านอาจารย์ปุ้มนาวัดใหม่กระทุ่มลงนี่ก็ถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์แห่งยุคนะผู้ที่มีกิตยาคมความเมตตาศีลาจาวัดที่งดงามนะและก็ท่านอาจารย์กฤษณะนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าเคารพกราบไหว้และก็มีศีลาจาวัดงดงามมีพุทธาคมสูงนะโยมนะดังนั้นวันนี้ถือว่าเราได้มาพบปะเจอสิ่งที่ดีนะตู้ อาจารย์หมูมาจากสุโขทัย นะคือนี่เกจิสายเมตตาโชคลาภนะท่าน อาอาจารย์ดุสิตนะวัดไผ่แขกอย่างนี้ท่านอาจารย์เต่าวัดใหม่สุปดิษฐารามพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อแป๊ะนะอาจารย์หมูผู้สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะก็วันนี้มีท่านอาจารย์สักยันมากันเยอะแยะมากมายนะก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะที่เดินทางมาวันนี้ไม่ขาดทุนนะไม่ขาดทุนโยมมีแต่กำไร ไม่ขาดทุนนะผมก็ทำพิธีให้โยมไปยกหนึ่งแล้วตั้งหนึ่งแล้วนี่เงินในเต็มขันเลยเดี๋ยวจะไปถวายพ่อแป๊ะเดี๋ยวให้โยมถวายสังฆทานกันเรียบร้อยก่อนนะเออสาธุ นะรวยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภแล้วก็ร่ำรวยกิจการงานการค้ารุ่งเรืองนะนี่วันนี้ นะ อาจารย์แจ้ วัดน้องประชาสรรค์มาวัดสว่างอารมณ์
รู้จักกันเลย
นะ
รู้จักกันเลย
โอ้ไม่ไม่รู้ต้องถามอาจารย์แจ้เขา
รู้จักกันเลย
ไม่รู้
หญิงก็
เออ
เด็กวิทยาวิทยาเด็กวิทยา
เด็กวิทยาด้วยกัน
นครปฐม
แค่บ้านเดียวกันพ่อ
นครปฐมก็จะแหล่งไปด้วย
ก็ได้ไง
โอ้โหพ่อแกงแกง
ก็ จริงๆแล้วนะครับก็ถือว่า อาจารย์แจ้เนี่ยเป็นศิษย์พุทธาคมนะ ต้องเรียกว่าสายหลวงพ่อกวยนะนี่ฟังให้ดีคำว่าสายเนี่ยเพราะอาจารย์แจ้เขาเป็นศิษย์ปู่ทรงรอดเล็ก
อย่างผมเนี่ย
นะ ทำไม
สายหลวงพ่อบุญ
ใช่
บอกถามเกิดทันเลยเออกูเกิดไม่ทันหรอก
เออ
แต่กูทันหลวงพ่อหลวงพ่อเจือหลวงพ่อเพ้อ
นั่น นั่นครับ
หลวงพ่อบุญ
ใช่
อ่ะ
ก็เหมือนผมอะสายโสรสแต่ไม่ทันหลวงพ่อเอี่ยมใช่ไหมแต่ผมอะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อตี
อ่ะ เออ โน้ตหลวงพ่อเอี่ยมก็อยู่ข้างๆจันเทียมต้องถาม
อันนี้เอี่ยมวัดหนัง
เออ
อันนี้ อาจารย์เทียมเนี่ยเขาแดงดี พ่อเที่ยงร่วมมานา โอ้โหบ้านดีๆไงใช่ไหมพ่อเที่ยงเขาศิษย์พ่อเที่ยงนะ อาจารย์แจ้นี่ก็ศิษย์สายหลวงพ่อกวยเออนี่มันเป็นอย่างนั้นโยมนะเออ ไอโซเชียลมันก็ไปตี กระแสก็ผิดแปลกไป นะสาธุ นะก็ยังไงก็แล้วแต่น้องก็ ที่เขาเรียกว่าทำความเข้าใจพระบ้าง โยมให้โยมทำความเข้าใจพระบ้างนะอย่าเข้าใจในรูปแบบของโยมนะ สาธุ อ้าวสาธุ เออเอาขอให้รวยขอให้รวยนะเอออย่าลืมกับปัจจัยร้อยสองร้อยห้าสิบสิบบาทยี่สิบบาทใส่ไปลดวิบากกรรมอโหสิกรรมนะโยมนะเออ สาธุ นะเออ ใครทำแล้วรวยนะทำแล้วขอให้โชคดี ให้มีทรัพย์นะขอให้มีทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ขอให้เจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะชีวิตครอบครัวนะสูงส่งไปด้วยบารมีมีกินมีใช้มีเงินเก็บรวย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  สาธุ เออ มามา
ตอนนี้วัดแตกครับวัดแตกครับ
อ่ะ วางแล้วสาธุออกมาได้เลยลูก
อาจารย์แจ้มาวัดแตกแล้วนะครับ
นะ วางสาธุแล้วออกได้เลยจ้ะสาธุ เออออกมาได้เลยลูกออกมาได้เลยจ้ะนะวันนี้ได้รับความเมตตา จากพระพันยักษ์หลวงพ่อวัดโพ นะก็ถือว่า นี่คือพานยักษ์แท้ นะก็ถือว่าเป็นมงคลใน พิธีการในวันนี้ถือว่าความโชคดีของทุกๆท่านนะที่ได้มีโอกาสมาในโยมนะ มาแล้วได้ดี มาแล้วได้รับทรัพย์รับของดี นะใครที่ อยากจะสั่งจองนะท้าวเวสสุวรรณ วัดสว่างอารมณ์นะ เออ ท้าวเวสสุวรรณ วัดสว่างอารมณ์นะนี่รุ่นนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แท้แท้เวสสุวรรณแท้แท้ นะโยมนะ เออสาธุ เราโชคดีโยม เออใครที่ลงเส้นวาสนาไปแล้วนะอย่าลืมสังเกตชีวิตตัวเองนะโยมนะ เออว่าเราจะดีขึ้นบ้างไหม นะลูกเออ ขอให้รวย นะโชคดีมีทรัพย์ โชคดีมีลาภร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านนะ สาธุ ถวายสังฆทานนะลดวิบากกรรมตัดเวรตัดกรรมอุทิศผลบุญกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรนะเออชดใช้คืนเข้าไปเขาจะได้ อโหสิกรรมให้แก่เรานะลูกอย่างไรก็แล้วแต่ นะขอให้ทุกทุกท่าน นะจงตั้งจิตตั้งใจ วางลงสาธุแล้วเดินออกลูกนะวางลงสาธุแล้วเดินออกถือว่าสำเร็จนะบุญสำเร็จบารมีสำเร็จความเป็นมงคลสำเร็จนะลูกนะเออ สังฆทานแล้วแต่ที่โยมจะทำบุญนะ เออ เออสาธุ
มันเดินสะดุดสายสิญจน์หลายรอบเลยถอดเลย อายเขา มันไม่กว้างไม่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่อ่ะ ว่าไม่เป็นไรช่วยอยู่